สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง HAZEKY นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมเรามาอยู่ในเอ่อเซิร์ฟ Rift Mode นะครับ หรือว่า บี เอส จี นั่นเองครับ หรือว่ามาอยู่ในมินิเกม SkyWar นะครับผม มาเอาแบบนี้อีกแก <laughs> โอเคครับ แบบนี้แกอ่าคลิปนี้ก็ไม่มีเพลงประกอบนะครับผมเออเออครับลงไปละ เปิดดิครับ ชิวๆครับ รอบนี้ ชิวๆครับ ไม่รีบครับครับ ไปฝั่งนู้นนะครับผมโอเคก็ของก็ไม่มีอะไรดีเลยนะผม อ่า คลิปนี้ก็จะชิวๆไปนะครับผม อ่า เดี๋ยวนะอ่าขอเอ้ย เดี๋ยวใส่หมวกก่อนดิ เออ ประมาณนี้นะ
กลับมาแล้วนี่นาแต่ว่าทำไมจากมาที่นี่ได้คะเนี่ย
ขอคาบไม้ก่อนเลย
สัปดาห์นี้สนับสนุนโดย ยาชงสมุนไพรตราเทเน่
อ่ะ ไม้ หิน
แปรงสีฟันซิสมาชาโด
อิฐบล็อกนะครับผม
ฟอร์ดเรนเจอร์
ตรงนู้นมีคนครับ
สำอาง
เอ้ย ขึ้นไปดิ
คุณพี่ออกมาทำไมคะยังไม่สบายอยู่เลยพี่เป็นห่วงแม่
ครับไป
คุณพี่คะแม่พีเป็นยังไงบ้างคะ
ไปกันเรื่อยๆครับผม
อีกเจ้าค่ะอีกนิดนึงเจ้าค่ะอีกนิดนึงเจ้าค่ะ
โอเคครับ ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูข้างหลังด้วย
เจ้าค่ะ
ดาบหินหน่อย เมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ เออเหมือนว่ามันหายไปแล้ว <laughs> หายไปไหนวะ อ๋อรู้ละ โอเคนะผม ระวังหลังไว้ให้ดีนะ
คุณหลวง
มันก็อาจจะตกได้นะ
ได้ลูกสาวเจ้าค่ะ ลูกสาว
ดูเหมือนว่าไอ้หมอนั้นมันจะมองไม่เห็นผมนะ
ลูกสาว ลูกสาวของเราค่ะคุณหลวง
ใช่จ้ะ ลูกสาวของเรา เกลียดน่าชังจริง
คุณหลวง คุณหลวงตั้งชื่อไว้แล้วหรือยังคะ
โอเคครับ มันมองไม่เห็นเรา เราก็ตุ๋ยมันแม่งเลย
ๆพ่อขอตั้งชื่อเจ้าว่าออนพิลา
ออนพิลาส เป็นชื่อที่ไพเราะเหลือเกินค่ะคุณหลวง
โอเคครับ ถ้าเขามองเห็นผมนี่ผมว่าผมแย่แน่นอนนะครับผม <laughs> ครับประมาณนี้นะ ของที่ได้ก็
คุณพี่
ใช้ได้ครับ
หลวงตั้งชื่อยายหนูว่าออนพิลาสค่ะ
แล้วกางเกงหนัง อ่า เดี๋ยวชุดชุด โอเค
ออนพิลาส นามสกุลงามสมชื่อจริงๆ
ใส่ไป เดี๋ยวตรงนี้ ใช้เป็นดาบ อ่า ประมาณนี้นะ บล็อกนี้ บล็อกนี้ อ่า
พักผ่อนนะคุณพี่ ไม่มีเรื่องอะไรต้องห่วงแล้วนะ
โอ้ ตรงนู้นมีคนครับ
น้องดีใจกับคุณพี่จริงๆนะคะ ในที่สุด คุณพี่ก็ได้ลูกสาวสมใจ
พี่ก็ดีใจจ้ะ ทั้งที่คุณโฉมปลอดภัย
โอเคครับ
แล้วก็ได้ลูกสาวสมใจด้วย
คุณพี่ต้องมีรางวัลให้แม่พิษเขานะคะ ที่ให้ลูกสาวคุณพี่ได้
โอเค ไปกันเลย
จ้า คุณโฉมไม่ต้องกังวลอะไรนะ
ชิวๆครับ ชิวๆ
ค่ะ
เดี๋ยวกินอาหารแป๊บ โอเคครับ เดี๋ยวเราต่อไปข้างๆ แล้วก็เอาธนูสอยมันเลยนะครับผม อ้าว
เออคุณพี่คะ อย่าลืมแม่ซ่อนกลิ่นนะคะ
สัตว์
แม่ซ่อนกลิ่น
<laughs> โอเคไปละ